You can see the writing on the pavement. Young kids.
สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับ เติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง เอาละครับ วันนี้พี่แดงก็มีตัวอย่างของแอป Performance Tracking จาก Maybank Invest มาให้พวกเราได้ลองรับชมกัน พี่แดงเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่มีการลงทุนอยู่ในตลาดหุ้น ต่างก็คาดหวังว่าอยากจะมีแอปพลิเคชันอะไรบางอย่างที่มาช่วยเราจดบันทึกว่าผลการเทรดของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ได้ผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหน มีการขาดทุนมากน้อยแค่ไหน โดยปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนทั่วไปก็จะมีการจดบันทึกด้วยตัวเอง แต่ในแวดวงของการลงทุนเนี่ยก็จะมีบริษัทหลักทรัพย์ บี แอล เอส ของธนาคารกรุงเทพเนี่ยเป็นที่ที่พี่แดงเคยทดสอบแล้วก็ใช้ iTracking เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ แต่สำหรับ Maybank Invest นั้นเนี่ยพี่แดงก็มองว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ พี่แดงก็เลยได้นำผลงานการเทรดของตัวเองในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมาแบ่งปันกันดูว่าตัวโปรแกรม Performance Tracking ของทาง Maybank เนี่ยมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีผลอะไรให้เราดูบ้าง เอาละครับ มาลองเริ่มกันเลยละกัน เมื่อเวลาที่เราเข้ามาที่หน้าจอ Performance เนี่ยสิ่งแรกที่ทางแอปพลิเคชันเขาแสดงก็คือบัญชี เนื่องจากว่าบริษัทหลักทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเปิดได้หนึ่งบัญชี เพราะฉะนั้นพอเราเลือกออมันก็ขึ้นมาอันเดียวนั่นแหละครับ ในส่วนของช่วงเวลาพี่แดงก็เลือกไปที่ สองพันยี่สิบสี่ ผลตอบแทนรวมของเดือนมกราคมเนี่ยพี่แดงได้ผลตอบแทนมารวมที่ สามหมื่นสองพัน กว่าบาท มาจากการที่เราเทรดได้ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็มีจากเงินปันผลอีก หนึ่งพันสองร้อย ทางแอปพลิเคชันก็จะรวมมาให้เราเลยว่าผลตอบแทนของเดือนนี้ของเราเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าบาท พอเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีในส่วนของ Insight แล้วก็ Profit and Loss พี่แดงเลือกที่แท็บ Insight ก่อน โดยแท็บ Insight เนี่ยเขาจะเทียบให้เราดูว่าผลงานของเราเมื่อเทียบกับตลาดหลักทรัพย์ เซ็ต ที อาร์ ไอ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะ ของพี่แดงจะเป็นเส้นสีเขียวก็คือบวกมาที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยติดลบ สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ พี่แดงเป็นเส้นสีเขียวก็เลยอยู่เหนือกับค่าเฉลี่ยของตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมา พอพี่แดงเลื่อนลงมาปั๊บเนี่ยก็จะมีในส่วนของกราฟที่เขียนว่า Realize พี แอล Month ตัว Realize พี แอล Month ก็คือหมายความว่าไอ้ตัวที่พี่แดงได้เมื่อกี้เนี่ยแหละครับ สามหมื่นสองพัน บาท มันก็จะทำมาเป็นกราฟแท่งให้กับเรา เพื่อเปรียบเทียบกับเดือนถัดๆไป แต่อันนี้เป็นของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมันก็เลยยังไม่มีเดือนอื่นๆมาเทียบเคียงให้เราเห็น แล้วเราจะเห็นปุ่มจุดล่างๆอยู่ข้างล่างนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยเรากดลงไปนะครับ คลิกลงไปปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นเงินปันผล ซึ่งเงินปันผลปีนี้ของพี่แดงเพิ่งได้มาเดือนแรกเนาะ ก็คือ หนึ่ง เดือน หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท กดไปกดมาได้ ตรงนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เอาละ ในส่วนถัดไปเนี่ย เขาบอกว่าสถิติของพี่แดงเนี่ย ยินดีด้วยคุณอยู่ในระดับ Silver มันจะมีตัวทองแดงมีเงินแล้วก็มีทอง พี่แดงอยู่ตรงกลาง เขาบอกว่าการลงทุนของคุณเนี่ยสร้างผลตอบแทนสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้า Maybank ทั้งหมด เพราะฉะนั้นให้เราสู้ต่อไป พี่แดงอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าผลตอบแทนที่พี่แดงสร้างได้ในเดือนมกราคมเนี่ยอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดสี่ เองนะ แต่ว่าได้ระดับเงินละก็คือได้มากกว่าคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนที่ลงทุนใน Maybank Maybank ก็ไม่ใช่ว่าเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่คนน้อยนะ ก็คนเทรดเยอะนะ แต่แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าในเดือนมกราคมเนี่ย การที่หุ้นมันแกว่งตัวลง มันมีคนขาดทุนมาก สิ่งที่พี่แดงอยากจะสื่อสารก็คือ การที่เราสามารถที่จะเทรดได้ การที่เรามองกราฟเป็นเนี่ย อย่างน้อยๆก็ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในครึ่งหนึ่งเกินครึ่งข้างบนเนี่ยของบริษัทหลักทรัพย์ได้แล้ว ถึงแม้ผลตอบแทนมันจะดูไม่เยอะ แต่ว่าเราก็ยังชนะตลาด อย่าละเลยในเรื่องของการฝึกฝนเรียนรู้ตลอดเวลา พอเราเลื่อนขึ้นมาอีกเนี่ย ก็จะเห็นไหมว่ากำไรต่อครั้งสูงสุดของพี่แดงคือ เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วก็มีเงินปันผลสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า บาท อ่า มีการเทรดสูงสุดต่อวัน ห้า แต่จริงๆแล้วพี่แดงไม่ได้เทรดเยอะๆนะครับ ไม่ได้เทรดบ่อยๆ ไม่ได้เทรดทีๆ เพราะว่าพี่แดงดูที่ time frame week เป็นหลักด้วยซ้ำ แต่ว่าไอ้จำนวนการเทรดสูงสุดต่อวันเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นต่อต่อครั้งมั้ง เพราะว่าพี่แดงเวลาเลือกเทรดเนี่ยดู time frame week บางทีก็ซื้อ ห้า หุ้นภายในวันเดียว แต่ว่าไม่ได้ซื้อทุกวันนะ อ่า ก็คือซื้อแล้วก็ถือยาว และเขาก็มีบอกว่าวันเฮงของเราคือวันที่ทำกำไรได้สูงสุดจะเป็นวันพุธ มีการบอกเอาไว้เผื่อสายมู พี่แดงเลื่อนมาที่แท็บ Profit ในแท็บ Profit เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สิบแปด รอบ ก็คือพี่แดงเทรดทั้งหมด สิบแปด ครั้ง สิบแปด หุ้น โดยส่วนตัวที่พี่แดงเทรดเนี่ยจะคล้ายๆหลักการเดียวกับที่ Maybank ใช้ ก็คือ Maybank เขาจะแบ่งเป็นหุ้น สิบ ตัวตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เขาจะเทรดประมาณสัก หก ตัวบ้าง เจ็ด ตัว แปด ตัวประมาณนั้น แต่ของพี่แดงเนี่ยลงทุนไปหุ้นละ หนึ่งแสน บาท ได้กำไรมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละครับ แต่จะซื้อที่ตัวละ หนึ่งแสน บาท พี่แดงเทรดไป สิบแปด รอบ ก็ได้กำไรมาทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท กำไรขาดทุนเฉลี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เปอร์เซ็นต์ กำไรเฉลี่ยก็อยู่ที่ สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ สิบแปด รอบ ของพี่แดงจะไม่ได้มีขาดทุน เนื่องจากว่าพอเราดูที่ time frame week แล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นต่อมันก็เลยค่อนข้างที่จะสูง ส่วนตัวไหนที่มันมีตกลงมาไหม มีครับ แต่โดยส่วนตัวนะ พี่แดงก็มองว่าการลงทุนตรงนี้เรามองระยะยาวจุดเข้าเราก็ได้เปรียบละ ในส่วนของการที่เราจะ stop loss พี่แดงไม่ได้ stop loss ซื้อหุ้นในเซ็ตร้อยเป็นหลัก แต่ก็มีกระเด็นกระเด็นออกมาบ้างนะ แต่ก็เป็นหลักอยู่ที่เซ็ตร้อยเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะร่วงแบบแรงๆเลยเนี่ย แบบหลุดโผไปเลยเนี่ย พี่แดงค่อยค่อยไปถัวหรือไปค่อยไปคัดอะไรก็ว่าอีกที แต่ตอนเนี้ยในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามันมันร่วงแต่มันไม่ได้แรงมาก เพราะฉะนั้นในส่วนของการตัดขาดทุนในเดือนมกราก็เลยยังไม่มี คราวนี้เรามาดูว่าผลกำไรกำไรสูงสุดของพี่แดงมีอะไรบ้างเนี่ย ก็มี B-Land มีกันกุลนะครับ มี เอ เอ วี ซี เค มี เซเว่น Up อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เขาบอกว่าทั้งหมดที่พี่แดงเทรดโดยรวมทั้งหมดมีอะไรบ้าง พอเราปัดขวามาเนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของ Stock อ่า ในส่วนของ เอ็น วี ดี อาร์ เอ็น วี ดี อาร์ พี่แดงมีกันกุลอันหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ Warrant ไม่ได้เทรดเลยนะครับ ในส่วนของ ดี ดับเบิลยู ก็ไม่ได้เทรด อ่าในส่วนของ อี ที เอฟ ก็ไม่ได้เทรดอ่าในส่วนของ ดี อาร์ ก็ไม่ได้เทรดอีกอ่าสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่ ในส่วนของการขาดทุนเนี่ยพี่แดงไม่ได้ขาดทุน เพราะฉะนั้นพอเราปัดเลื่อนไปก็ไม่มี เงินปันผลโดยรวมเนี่ยได้จากอะไรบ้าง พี่แดงได้มาจากหุ้นนะครับ ก็คือ เอช ที พี เอช พี ที สิพูดผิด <laughs> ในส่วนของอื่นๆ เราไม่ได้ซื้อเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีนะครับ แล้วมีในส่วนของ consumption เป็นหมวดหมู่ หมดแล้วครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในส่วนของการสรุปด้วยแอปพลิเคชัน Performance Tracking ของทาง Maybank Invest ก็จะมีประมาณนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สรุปออกมาให้เราแบบละเอียดยิบยิบมากมาย แต่พี่แดงก็มองว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องจด แล้วข้อมูลที่ได้จากทางบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยอย่างน้อยเราก็เชื่อได้ว่ามันเป็นข้อมูลที่แท้จริง บางครั้งที่เราจดเอง บางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้าง หรือบางครั้งเรานำไปยืนยันกับคนอื่นไม่ได้ สมมุติว่าเราจดบันทึกด้วย Excel หรือ Google Sheet เนี่ยถามว่าใครจะเชื่อเราบ้าง ก็ไม่มีถูกไหมเพราะเราจะจดตัวเลขอะไรแบบไหนลงไปยังไงก็ได้ มันจึงมีแพลตฟอร์มตัวกลางขึ้นมา เหมือนถ้าเราเทรด Forex ก็จะมี MyFXBook มี เอ็ม คิว แอล ห้า Signal อย่างเงี้ย มันก็เป็นการจับสัญญาณว่าเราเนี่ยเทรดได้มากน้อยแค่ไหน จริงแท้แค่ไหน โดยมีทางแพลตฟอร์มเป็นผู้ยืนยัน เหมือนกันครับ การที่เรามีแพลตฟอร์ม Maybank Invest ตัว Performance Tracking ยืนยันเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าเราเทรดได้มากน้อยแค่ไหน โดยมีแพลตฟอร์มเป็นตัวยืนยัน เอาละวันนี้พี่แดงก็เลยพามาทัวร์ว่าในส่วนของ Maybank Invest เป็นยังไงบ้าง เผื่อเพื่อนเทรดเดอร์ท่านไหนที่อยากจะสนใจไปลองเปลี่ยนมาเทรดที่ Maybank Invest ก็จะได้รู้ก่อนล่วงหน้าสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับ เติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง เอาละครับ ต่อให้จะเป็นรูปแบบการลงทุนแบบไหนก็ตาม พี่แดงเชื่อว่าถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของการเทรด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วี ไอ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสายกราฟเทคนิคก็ตาม พี่แดงเชื่อว่าการลงทุนเนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้มากกว่าการฝากธนาคารอย่างเดียวแน่นอน เพราะในอนาคตเนี่ยการฝากธนาคารเนี่ยอาจจะได้ดอกเบี้ยต่ำๆแบบนี้ไปตลอด แต่ถ้าเราไม่รู้จักการลงทุนเนี่ยเงินที่เราเก็บเอาไว้มันก็จะไม่งอกเงย เราก็จะต้องทำงานของเราต่อไปตลอดชีวิต ดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เรารู้เรื่องของการลงทุน แล้วทำให้การลงทุนหรือเงินทุนของเราเนี่ยสามารถมาทำงานร่วมกับเราได้ อย่างน้อยๆเราก็มีแผนการเกษียณของเราที่เร็วมากขึ้น ขอให้เทรดเดอร์ทุกท่านรวยๆเฮงๆครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ